ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง ครั้งนี้เราจะกล่าวถึงพื้นฐานของ SASS เราจะอธิบายฟีเจอร์พื้นฐานของ SASS อย่างละเอียดทีละขั้นตอนพร้อมแสดงตัวอย่างโค้ดการใช้งานจริง การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น SASS Syntactically Awesome Style Sheet เป็นภาษาสำหรับไฟล์สไตล์ชีตที่ขยายความสามารถของ CSS ด้วยการใช้ SASS คุณสามารถใช้ฟีเจอร์ขั้นสูงที่ CSS ไม่มีได้เช่นตัวแปรการซ้อนกันของโค้ด Mix-in และการสืบทอด สิ่งนี้ทำให้การจัดการและนำสไตล์ชีตกลับมาใช้ใหม่ง่ายขึ้นมาก SASS เป็นภาษาที่ช่วยให้งานเขียน CSS ง่ายขึ้นและทำให้การสไตลิ่งยืดหยุ่นและทรงพลังมากขึ้น SASS ยังมีไวยากรณ์ SCSS Sassy CSS ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับไวยากรณ์ CSS มาตรฐาน ตัวอย่างดังนี้ เพื่อใช้ SASS ให้ติดตั้ง Node J ก่อน จากนั้นติดตั้ง SASS ด้วยคำสั่งต่อไปนี้ หากต้องการคอมไพล์ไฟล์ SASS SCSS หรือ SASS ให้เป็น CSS ให้ใช้คำสั่งต่อไปนี้ เมื่อคอมไพล์แล้วไฟล์ SASS จะถูกแปลงเป็น CSS ดังนี้ คุณยังสามารถใช้ตัวเลือก Watch เพื่อตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของไฟล์และคอมไพล์แบบเรียลไทม์ได้ SASS ให้คุณใช้ตัวแปรเพื่อเรียกใช้ค่าเดิม เช่นสีหรือขนาดตัวอักษรได้อย่างสะดวก โค้ดนี้ใช้ตัวแปร SASS เพื่อกำหนดสีและฟอนต์และนำมาใช้ซ้ำในตัวเลือก Body เพื่อเพิ่มความคงที่และความง่ายในการดูแล เมื่อคอมไพล์แล้วไฟล์ SASS จะถูกแปลงเป็น CSS ดังนี้ SASS ช่วยเพิ่มความอ่านง่ายของโค้ดด้วยการอนุญาตให้ซ้อน CSS Selector ได้ โค้ดนี้ใช้โครงสร้างซ้อนกันเพื่อแสดงโครงสร้างของสไตล์ให้ชัดเจน เมื่อคอมไพล์แล้วไฟล์ SASS จะถูกแปลงเป็น CSS ดังนี้ Mixin ช่วยให้คุณนำโค้ดกลับมาใช้ซ้ำในหลายๆ selector โค้ดนี้กำหนดสไตล์ border radius โดยใช้ @mixin และนำไปใช้ซ้ำกับ button และ card ด้วย @include ทำให้จัดการสไตล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่ซ้ำซ้อน เมื่อคอมไพล์แล้วไฟล์ SASS จะถูกแปลงเป็น CSS ดังนี้ การสืบทอด Inheritance ช่วยให้คุณใช้สไตล์ที่มีอยู่กับ selector อื่น ๆ ได้ โค้ดนี้กำหนด placeholder selector %button style และใช้ @extend เพื่อใช้สไตล์ร่วมกันกับทั้ง button และ link button ส่งเสริมการนำกลับมาใช้ใหม่และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เมื่อคอมไพล์แล้วไฟล์ SASS จะถูกแปลงเป็น CSS ดังนี้ SASS รองรับเงื่อนไขและลูปเพื่อสร้างสไตล์แบบไดนามิก โค้ดนี้ใช้ฟังก์ชัน if ของ SASS เพื่อเปลี่ยนสีพื้นหลังและตัวอักษรตามค่า เครื่องหมายดอลลาร์ธีม ช่วยให้สร้างสไตล์แบบไดนามิกตามเงื่อนไขได้ โค้ดนี้ใช้ลูป @for ของ SASS เพื่อสร้างคลาส column1 ถึง column3 แบบไดนามิก เมื่อคอมไพล์แล้วไฟล์ SASS จะถูกแปลงเป็น CSS ดังนี้ SASS อนุญาตให้แบ่งไฟล์และนำกลับมาใช้ใหม่โดยใช้ @use หรือ @import เมื่อคอมไพล์แล้วไฟล์ SASS จะถูกแปลงเป็น CSS ดังนี้ การใช้ SASS ช่วยให้การเขียน CSS ง่ายขึ้นและเพิ่มความสามารถในการนำโค้ดไปใช้ซ้ำ รวมถึงความง่ายในการดูแลรักษาโค้ด คุณสามารถดาวน์โหลด source code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม URL ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ หากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดพิจารณาสมัครสมาชิกช่องและกดถูกใจ ขอบคุณที่รับชม